สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
เพจถุงเงินซักแห้งนะคะ วันนี้พี่สุจะมา ซักรองเท้านะคะ รองเท้าด้วยสบู่ขาวค่ะ อันนี้เป็นการซักเนาะ
สบู่
ไม่ใช่สปา
สบู่ขาวถุงเงิน
ค่ะ อันนี้ดูน้ำก่อน น้ำสบู่นะคะ
เบิ่งเบิ่งน้ำ
เนี่ยน้ำสบู่
บ่แม่นเฮ็ดขนมสาคูเด้
ที่ พี่สุละลายไว้เนาะแล้วก็จะใส่ใส่เซนซอฟนิดนึงค่ะ
ครับ ครับนิดหนึ่ง
จะได้หอมๆ อ่ะ ใส่แค่เอากลิ่นนะ
เซนซอฟนี่มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
เซนซอฟก็ เอาไว้ซักผ้าทั่วไปได้ ซักผ้าไหมได้ค่ะ ซักสูทขาวได้ค่ะ
มีขายนะครับ มีปริมาณทดลองก็มี
มีค่ะ มีอันนี้นะคะ จะ พี่สุจะแช่ไว้ก่อนเนาะ
เมื่อกี้มีอะไรมั่งนะในน้ำหนึ่งซันซอฟสองสบู่ขาว
ใช่ค่ะ มีแค่สองอย่างเนี่ยค่ะ
สบู่ขาวนี่ทำ
ใช่ อันนี้ค่ะ ก้อนนี้เนี่ยค่ะ แช่ไว้ห้านาที ก็จะเป็นน้ำสีขาวๆอย่างนี้ค่ะ
ใส่แฟบไหม
ไม่ ไม่ได้ใส่ค่ะ ใส่แค่สองอย่างเนี่ย
ใส่แค่สองอย่าง
ใช่ อ่ะ อันนี้มาดูก่อน
น้ำพอประมาณนะ
อันนี้พี่สุจะเอา
ต่อไปเป็นการแปลง
จะซักให้ดูข้างเดียวก่อนนะคะเอา
ต้อง ต้องแช่รองเท้าด้วยไหม
เดี๋ยวเอา ดำๆออกก่อนค่ะ เอา ที่เป็นฝุ่นออกก่อนนะคะแล้วจะ
นี่จากดำๆนี่นะแล้วเราเอา
แล้วจะเอาไปแช่ไว้นะคะ เพราะว่า ถ้าเราแช่ตอนนี้เลยอ่ะ ฝุ่นดำๆมันก็จะลงมาในกะละมังเนาะ
อ๋อ เอา ฝุ่นดำๆออกก่อน
ใช่ค่ะ
เราค่อยแช่
ใช่ค่ะ
แช่นานแค่ไหน
ไม่นานค่ะ เอาฝุ่นดำๆออกแล้วตรงนี้ แล้วก็แช่ไว้ได้ค่ะ
อ่ะแช่ไป
แช่มันก็ไม่จมค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นคล้ายๆฟองน้ำเนาะ
อ่า ในระหว่างที่แช่
แล้วก็มาทำอีกข้างหนึ่งใช่
ข้างหนึ่งเราก็มาทำอีกข้าง
อันนี้แปรงฝุ่นออกนี่ไม่ยังไม่ต้องใส่สบู่นะคะ แปรงแล้วเดี๋ยวเราค่อย มาฟอกอีกทีนึงนะคะ สักคู่หนึ่งนี่ก็ใช้เวลาประมาณ
ดำมากคุณวิสุทธิ์
ดำมากค่ะ อันนี้ลูกค้าบอกว่า คือใช้มาหลายเดือนมากค่ะ
โดยไม่ได้ซัก
เป็นรองเท้าใส่ทำงานแล้วก็
ราคาซักนี่คู่หนึ่งเท่าไหร่ครับ
ถ้า มีแบรนด์ก็สองร้อยค่ะสองร้อย
ครับ
สองร้อยห้าสิบ
ครับ
ถ้าเป็นโนแบรนด์ก็ร้อย ร้อยห้าสิบค่ะ แล้วแต่
ค่าซัก
แล้วแต่เปื้อนเยอะ เปื้อนน้อย ถ้าเปื้อนเยอะก็ร้อยห้าสิบ ถ้าโนแบรนด์นะ
ซักเสร็จพอแห้งนี่จะมีรูปให้คุณผู้ชมดูไหม
มีค่ะ
ทางเพจ
มีค่ะเดี๋ยวนะคะ
ครับตอนนี้ดำมากนะดำมากแล้วก็เริ่มแล้ว
อ่า อันนี้เดี๋ยวมา ขอเปิดพัดลมหน่อยนะคะ
เริ่ม
ร้อนมากเลย
เริ่มเริ่มเห็น
อันนี้จะ
ลายของรองเท้าแล้วครับ
พี่สุจะฟอกสบู่ก่อนเนาะ ฟอกทิ้งไว้นะคะ ไม่ได้ยินหรอกนะ พัดลมเสียงเบา
ฟอกสบู่ทิ้งไว้นะฮะ สบู่ใช้ไม่เปลืองนะเพราะว่าถูๆเสร็จแล้วเราก็เอาไว้ที่ ตะแกรงนี่ตะแกรง อย่าลืมไว้ในกระมังก็แล้วกันนะ เพราะมันจะหมดเร็ว
นี่นะคะ ฟอกไปเลย
ฟอกไว้ฟอกไว้
ใช่ค่ะ ฟอกแล้วก็ พี่สุก็จะ วางเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาฟอกอีก
ครับฟอกไว้
ฟอกอีกข้างหนึ่งนะคะ
ครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ฟอก
อันนี้ในกรณีที่รองเท้าลูกค้า สามารถลงน้ำได้นะคะ แต่ถ้าเป็นรองเท้าหนังหรือว่ามีส่วนผสมของหนัง เราก็จะใช้วิธีสปาเอานะคะ จะไม่ลงน้ำนะคะ
มีวิธีอื่นอีก
มีค่ะ มีค่ะ ใช้วิธีเช็ดค่ะ เช็ดแล้วก็สปาใช้ทิชชู่เปียกด้วยช่วย ช่วยค่ะ ช่วยให้มันสะอาดขึ้นโดยไม่ต้องลงน้ำเนาะ ทิชชู่เปียกกับสบู่ขาวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีมาเดี๋ยวพี่สุมาซักให้ดูอีกนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อย
ก็จะฟอกนะคะทีนี้ ก็ ใช้แปรงได้เลยค่ะ เพราะว่า ดูสภาพแล้วแบบ รองเท้ามีความแข็งแรงพอสมควร ถ้าแบบ ดูแล้วแบบกลัวขาดก็จะไม่แปรงนะคะ รับ รับงานก็ต้องดูงานด้วยนะคะ ถ้ามันเก่ามากก็ เราก็ต้องแจ้งลูกค้าด้วยค่ะว่าเวลาซักอาจจะเกิดความเสียหายได้ นี่นะคะ แต่ที่รองเท้านี่คือสามารถใช้สบู่ได้เลยนะคะ สบู่นี่จะทำให้แบบ ขาว ห้านาทียังห้าแล้วเหรอ โอ้ ห้านี่ส่งทางไลน์ไม่ได้เลยนะ ใช้วิธีตัดต่อให้นะ
เดี๋ยวจะเป็นวิดีโอไว้เป็นยูทูบแล้วก็วางใช่ไหม คู่หนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในการซักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูแล้ว
นี่นะคะ ขาวขาวจั๊วะเลยค่ะ
เอาละ
การที่จะซักแบบนี้คือต้องดูดีๆด้วยนะคะ
จะดูเท้าให้สบายครับ
ว่ารองเท้า เพราะว่าพี่ตู่เห็นมีเพื่อนบางคนที่ตรงนี้มันจะเป็นหนังสีน้ำตาลเนาะ หรือสีแดงอะไรเงี้ย แล้วรองเท้าเป็นสีขาว พอซักน้ำแล้วมันทำให้สีตก ต้องดูดีๆนะคะว่าซักน้ำได้หรือเปล่า แต่ส่วนมากอะค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือซักน้ำได้แหละรองเท้าอะ เขาเรียกว่าซัก ซักแห้งเทียมเนาะ ด้วยการลงน้ำนี่แหละ มันจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แหละที่ไม่ลงพวกรองเท้าที่ใส่เล่นเจ็ตสกีอะไรอย่างเงี้ย รองเท้าบูทใส่กันหนาวอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ต้องลงโอเค นี่คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะล้างน้ำก่อน
เสร็จแล้วขั้นตอนนี้อ่าทีนี้ก็ล้างน้ำ
จะใช้สายยางนะคะ ล้างให้สะอาดเนาะ เมื่อกี้ที่ดำๆคือหายหมดแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าเหมือนเสื้อยืด
ผ้ายืดนะ
ใช่ เป็นผ้ายืด นี่ค่ะ ออกหมดแล้ว อาจจะมีเหลือนิดนึง มันเป็นรอยขูดขีดนะ แล้วก็ปล่อยไปเลยไม่ต้อง เราจะไม่ใส่ปรับผ้านุ่มนะคะ เพราะว่าน้ำยาแซนซอฟของเราเนี่ยมันจะหอมอยู่แล้วค่ะ แล้วก็น้ำยาพวกน้ำยาที่ชนิดน้ำอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอมในตัวอยู่แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ปรับผ้านุ่มก็หอม อันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปปั่นแห้ง แล้วก็นำไปปั่นแห้งนะ
ครับโอเคคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะ
ไปปั่นแห้งให้ดูด้วยค่ะ
พอยัง ปั่นแห้งด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องปั่นให้ดู ต้องทำให้ครบทุกขั้นตอน ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียนไม่เข้าใจไปค่ะ ใช่นะคะ มาดูกันเลย
วางต้องวางยังไง
วางแบบนี้หรือว่า
ใช้ผ้า
ใช้ผ้าเช็ดตัวห่อก็ได้ค่ะ
ครับ
แต่พี่สุซักบ่อยแล้วจะรู้ว่ามันจะไม่เป็นไรไม่ต้องห่อนะคะ
ครับ ครับ
ก็ปั่นแห้งห้านาทีนะคะ
แล้วก็ นี่
มันจะแห้งแบบแห้งมันจะหมาด
เรียบร้อย อืม
จะให้ดูสักสามสิบวิก็พอ แล้วเดี๋ยวดูตอนเสร็จนะคะ
ผ่านไปหนึ่งนาทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคหนึ่งนาทีก็พอแล้วตอนนี้เครื่องกำลังจะหยุดแล้วมาดูผลงานว่าการปั่นรองเท้า
ปั่นหมาด
ซึ่งข้ามปั่นมา
ซึ่งมันสามารถทำได้นะคะ แต่เพื่อนๆอาจจะไม่ทราบ
ถ้าวาง ไม่ ไม่เสมอกันให้เอาผ้า ขนหนูเนาะผ้าเช็ดตัว
ค่ะ เอาผ้าเช็ดตัวมามาใส่ด้วย
มามาใส่ด้วยกันเอาไป
มันจะ
นี่โอ้เห็นไหม พอแห้งปั๊บก็จะดูสะอาดเลยรองเท้า นี่เรียบร้อยแล้วสะอาดแล้ว
สะอาดแล้วค่ะ สวยแล้วเดี๋ยวดูตอน อันนี้ก็เอาไปผึ่งพัดลมก่อนนะคะ
เร
แล้วค่อยไปตากปกติค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ